สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวเกม Girl Frontline ภาคที่ 2 นะ ก็เป็นเกมแนว Simulation RPG นะครับ ที่เราจะควบคุมน้องสาวๆนะครับ หรือว่าเรียกว่า doll นี่แหละนะครับทำการต่อสู้กับศัตรูนะ ก็อย่างแรกครับไปดูรูปแบบการต่อสู้กันก่อนเลย ในการต่อสู้เราจะต้องจัดทีมทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะ ก็จะมีตำแหน่งต่างๆกันไปนะครับ มีสายโล่นะแล้วก็มีสายระยะประชิด แล้วก็มีสาย heal หรือว่า buff เนี่ยนะฮะ แล้วก็มีสาย DPS นะ อันนี้ก็พยายามจัดให้มันสมดุลกันนะครับ ของผมก็จะใช้โล่ 1 DPS 2 แล้วก็ heal 1 นะ รูปแบบการต่อสู้ก็เป็น Simulation RPG เลยนะครับ ใครนึกไม่ออกก็เหมือน Front Mission นั่นแหละ เราต้องจัดน้องๆลุย แล้วก็มันจะมีพวกที่กำบังอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องใช้เป็นประโยชน์ รวมถึงพวก buff อะไรต่างๆ นานาด้วยนะ แต่ละคนก็จะมี skill แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ผมใช้ท่าไม้ตาย อันนี้ทำให้ทะลวงพวกบังเกอร์ได้แรงมากขึ้นนะฮะ
ターゲット確認。
แล้วก็การยิง support ก็จะแรงขึ้นด้วย อย่างน้องคนนี้ก็เป็นสายป้องกันแต่ว่ามี skill ที่สามารถโยนระเบิดแบบนี้ได้นะครับ ศัตรูก็จะโดนเป็นกลุ่มเลย มาใช้เลย
逃げられると思う。
ตูมตายไปหนึ่งฮะ นี่ก็เป็นตัว damage ตัวหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวผมจัดการศัตรูเป็นฝั่งๆไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ถ้าไม่ตายน้องก็จะเป็น buff นะ ให้ตีแรงขึ้น ส่วนน้องคนนี้จะเป็นตัว heal นะครับ จัดการตัวนี้ไปก่อน โอเค อุ้ยประตูมันเดินมาใกล้มาก ยิงแรงเหมือนกันนะ นี่สวนไปเรียบร้อย โดน sniper เขายิงฮะ เอาเรื่องอยู่ ไม่ตายนะ มีที่กำบังนะครับ พอมีที่กำบังนี้ยิงยากมาก
用意。
ต้องใช้ท่านี้ครับ น้องเป็นท่าทะลวงที่กำบังฮะ เรียบร้อย
ええ。
นี้ผมใช้ท่าฮิลก่อนละกัน นี่ยิงแล้วก็จะฮิลให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ1คน
みんな
เกมนี้มันจะมีพวกเส้นโยงๆให้ดูด้วยนะครับ ไอ้เส้นแดงๆเนี่ยศัตรูโจมตีเราโดนครับ ถ้าเส้นสีขาวเนี่ยเราตีเขาค่อนข้างเบา ถ้าสีส้มก็จะแรงขึ้นมาอีก สีแดงคือแรงสุดนะครับ อันนี้ผมใช้ท่าไม่ตายบัฟให้ก็เลยตีแรงขึ้น
行くわよ。
เอาละศัตรูเหลือ ฝั่งนู้น โยนระเบิดไปเลยครับ
ターゲット確認。
โดน2 ตัวเกือบตาย นี่เป็นสายแท้งนะครับ ก็
行くわよ。
จะโดนตีแบบค่อนข้าง เบานิดนึง โอเค ปิดบัญชีเลย
撃て。
御意。
おやおや。
เรียบร้อยฮะ
戦場は片付いた。
การต่อสู้ก็จะประมาณนี้ครับ ถัดมาไปดูการเปิดกาชากันนะ พอเราเล่นมาถึงด่าน SL-1-2 นะ ก็จะให้เราเปิดกาชานะครับ กาชามาเปิดตรงนี้นะครับ Recruitment ในเบื้องต้นเนี่ยเกมจะมี 2 ตู้นะ มีตู้ Beginner นะครับ ตู้ Beginner เนี่ยเราจะสุ่มแค่ 50 โลเท่านั้นครับ ก็จะได้น้อง 1 ใน 5 คนนี้มาเลยนะ แล้วก็ใช้ตั๋วแค่ 8 ใบเท่านั้นครับ ต่อการสุ่ม 10 ครั้งด้วยกัน ใน 5 คนนี้นะครับ แนะนำน้องฉงจิ่วเลยนะครับ น้องฉงจิ่วเป็นตัว damage นะ เป็นตัว tier SS เลยนะครับ ตัวนี้ เก่งมากๆนะครับ เกมนี้จะมีทั้งหมด 4 role ด้วยกันนะครับ ก็คือมี Bulwark ก็คือแท้งนั่นแหละ Vanguard จะเป็นพวกแบบหลบหลีกรวดเร็วนะครับ แล้วก็มี burst damage โจมตีศัตรูได้ แล้วก็นิสัย support นะครับ คอย sup เพื่อน แล้วก็ Sentinel ครับ Sentinel ก็เป็นตัว damage นั่นแหละครับ damage dealer นะ ซึ่งน้องฉงจิ่วเนี่ยก็เป็นตัว damage dealer ที่ top tier เลยนะครับตอนนี้ แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นพวกน้องโทโรโร่นะครับ แล้วก็ ซาบรีน่าครับ ซาบรีน่าเป็นตัวแท้งนะ ส่วนอีกตู้หนึ่งก็จะเป็นตู้ standard นะครับ ตู้ standard ก็ กดสุ่มไปปกติเลย เกมนี้ rate pity rate เนี่ยจะอยู่ที่เริ่มที่ 58 roll นะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆ เต็มที่ 79 ครับ ก็จะได้การันตีแล้วนะ ซึ่งตู้นี้นะครับจะมีตัวเหมือนกันเลย แต่จะมีอาวุธมาด้วยนะครับ ก็จะต้อง ลุ้นๆหน่อยสำหรับตู้นี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามา สุ่มกันหน่อยละกันนะครับ 50 โลไปเลย ขอให้น้องได้น้องฉงจิ๋วแล้วกันนะ ไปฮะ นี่ครับ skill แอนิเมชันจะเป็นอย่างนี้ครับการเปิด กาชานะ นี่ก็สไลด์อย่างนี้เลย โอ้ม่วงนะ ก็จะมีทั้งปืนทั้งตัวละครนะฮะ
準備完了っと。シャークリーに射抜かれちゃうラッキーさんは誰なのかな。
โอ้โห SR ยังแอนิเมชันสวยงามขนาดนี้เลยเนี่ย
うん。
ได้น้องชัคลี่อ่ะชัคลี่ ปืนเพียบเลยฮะ ตัวละครตัวเดียว มาต่อครับ โลที่20ทองมาเลยได้ไหม ขอน้องฉงจิ๋วอ่ะ มาครับแง้มประตูหน่อยโอ้โห <laughs> ม่วงมาเลย
また仕事。って
ใครเอ่ย SR
飼育員じゃん。しょうがない。今世紀最も偉大な天才があんたを助けてあげるよ。うん。
โอ้น้องน่ารักอยู่นะ นี่น้องเชต้าครับ โอ้ยได้ปืนม่วงด้วย เอาล่ะต่อเลยครับโลที่30น้องฉงจิ๋วต้องมาแล้วแหละมั้ง ฮึบโอ้โหยังม่วงอยู่ โอ้ได้ซ้ำเหรอ ได้ตัวโล่นะครับตัวซ้ำ อ๋อน้องโกรซ่านี่เอง เอาล่ะโลที่40ฮะ ใช้เพชรนะครับ ถ้าใช้เพชรก็จะใช้โลละ150นะครับ เกมนี้ค่อนข้าง friendly กับสายฟรีมากนะเดือนหนึ่งได้ประมาณเปิดได้100โลเลยนะ เอาล่ะโอ้โหมันยังไม่ทองอีก โอ้ได้แค่ปืนเหรอเนี่ยปืน sniper เหรอกึ่งๆ เอาละครับต่อไปการันตีแล้วทุกคน น้องฉงจิว มาเลยนะจ๊ะ อ๋อถ้า SSR รู้สึกจะกระโดดผิดปกติหรือเปล่านะไม่แน่ใจเอาละของแล้วครับผม ลุ้นกันหน่อยฮะเป็นใคร โอ้ยได้ปืน SR ด้วย โอ้
貴殿とまたこうして手を取り合えること、嬉しく思う。貴殿にとっての一員となれるよう尽力しよう。
ยใครอะ ฉงจิ๋วหรือเปล่า เฮ้ยฉงจิวโอ้โหอย่างเท่ มาแล้ว โอ้โหมาครับผมสุดยอด สวยงามมากทุกคน ได้น้องฉงจิวฮะ ส่วนเกมนี้นะครับในการอัพเลเวลก็กดตรงนี้เลยนะ level up ตรงนี้ฮะ นี่ครับก็จะใช้ตั๋วรูปแบบอย่างนี้นะครับแล้วก็เกมนี้จะมี level cap ด้วยนะครับตอนนี้ Commander เราเลเวล6ก็จะอัพได้ถึงแค่เลเวล6เท่านั้น การอัพเลเวลโคตรเท่เลยนะมีแอนิเมชันให้ดูด้วยนะ เนี่ยครับถ้าเกิดจะอัพเลเวลเพิ่มขึ้นต้องอัพเลเวล Commander คือเลเวล ID เราเนี่ยแหละเพิ่มมากขึ้นนะถึงจะอัพเลเวลเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ นอกจากการอัพเลเวลตัวละครก็จะมีการอัพเลเวลปืนของเราด้วยนะครับกดไปที่ปืนตรงนี้ ก็จะมีการอัพ2แบบด้วยกัน Enchant คือการอัพเลเวลปืนของเราก็ขีดจำกัดของเลเวลก็คือเท่ากับ ID ของเราณตอนนั้นนะอีกอันนึงเป็น Calibrate นะครับอันนี้คือการอัพขั้นของปืนต้องใช้ปืนชนิดเดียวกันครับในการอัพขั้นของปืนขึ้นมา นี่อย่างผมมีตรงเนี้ยมีปืนซ้ำอยู่ครับก็อัพขั้นขึ้นไปครับ เป็น rank 3สูงสุดที่ rank 6ด้วยกัน ก็จะได้ความสามารถเพิ่มขึ้นไปนะ แล้วก็นอกจากการอัพเลเวลปืนกับอัพขั้นปืนครับยังมีการ paint ปืนด้วยนี่ มี skin ปืนนะครับ ซึ่ง skin ปืนก็จะมีเงื่อนไขในการได้มาแตกต่างกันไปด้วยนะฮะ เพื่อนๆก็สามารถแต่งปืนได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ตัวปืนตรงนี้มันแต่งได้เยอะแยะเลยนะเนี่ยครับ ใส่ option ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยได้เพิ่มเติมเยอะเลย ครับก็ มันจะมีเงื่อนไขในการได้มาตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับว่าแต่ละอันมันก็มีเงื่อนไขแตกต่างกันไปในการได้มานะ สำหรับตรงปืนตรงนี้ ส่วน quest รายวันของเกมนี้นะดูตรงนี้นะครับ Commission ตรงนี้ นี่ครับก็จะเป็น quest รายวันทำตามตรงนี้เลยนะครับเก็บแค่80แต้มเท่านั้นครับก็จะครบแล้วครับสำหรับ quest รายวันค่อนข้างง่ายครับเข้า dorm complete daily sign in แล้วก็ใช้ stamina ครับ120อะไรพวกนี้ก็ครบแล้วให้ของขวัญ5ครั้งอะไรอย่างนี้ นะ ก็ไม่ยากเลยครับ ทำเสร็จปุ๊บก็รับของไปฮะ ก็จะทำให้ตัวละครเรา ID เราเนี่ย level up ขึ้นไวมากครับ สำคัญเลย quest รายวันอันนี้ นี่ฮะ แล้วก็ มีตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นแบบ achievement ทั่วไป ก็จะได้เพชร นอกจากนี้นะในส่วนตัวละครถ้าเกิดเราเปิดได้ตัวซ้ำๆนะครับ เราสามารถอัพดาวได้ตรงนี้นะครับ fortification ตรงนี้ ก็อัพได้สูงสุด 6 ขั้นด้วยกัน แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นเหมือน skill tree ครับ ก็ใช้เจ้าหลอดตรงนี้นะ ในการอัพครับ แล้วก็มันมีตัวขีดจำกัดด้วยครับ ต้องเลเวลเท่าไหร่อะไรเงี้ยถึงจะอัพขั้นต่อไปได้ครับ พอเราอัพเยอะๆปุ๊บเนี่ย มันจะมี fix key ขึ้นมาครับ แล้วก็ไปใส่ตรงนี้ครับ เนี่ย fix key จะใส่ตรงนี้ได้ทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกัน ก็จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของเรามากขึ้น ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Public Area นะครับ Public Area ก็จะมี Dormitory ก็จะเป็นที่ที่ให้เราได้ดูตัวละครของเราเนี่ยแหละนะ แล้วก็สามารถให้ของขวัญได้ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ ก็ยิ่งน้องมีค่าความสัมพันธ์ของเรามากขึ้นเท่าไหร่ครับ มันก็จะได้stat เพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะตรงนี้ เราสามารถเปลี่ยน doll ของเราได้หมดเลยนะฮะ นี่ น้องฉงชิว นี่ครับ ก็อัพไปแล้วมันก็จะมีพวกแบบเสียงเพิ่มขึ้นมา emotional อะไรพวกนี้ท่าทางเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ก็อย่าลืมไปอัพกันด้วยนะครับ ชอบใครคนไหนจะปั้นใครก็อย่าลืมเพิ่มความสนิทสนมมากขึ้น ถัดมาจะเป็น Dispatch นะฮะ Dispatch ตรงนี้จะมีเงื่อนไขนิดนึง มันไม่ใช่แค่ลง Dispatch ธรรมดานะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็คือเราจะเลือก doll ลงเนี่ย เราต้องให้ doll เนี่ยครับผ่านเขาเรียกว่าผ่าน assignment ก่อนนะ ซึ่ง assignment เนี่ยก็ดูตามนี้ได้เลยครับ level up 15 แล้วก็ให้ของขวัญอันนึง แล้วก็ผ่านด่าน 1-8 อย่างเงี้ย ถ้าได้ทำครบครับก็จะสามารถเอา doll พวกนี้ครับไปลง mission ได้ เมื่อกี้เห็นว่าน้องคนนี้เป็นสีดำอยู่ใช่ไหมฮะ เนี่ยตอนนี้ก็คือได้แล้ว น้องคนนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย ก็ต้องเอาเลเวลไปอัพนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้ของขวัญหน่อยนึง พอตรงนี้ปุ๊บเราก็จะสามารถใส่ลง Dispatch ได้แล้วนะครับ Dispatch ที่ผมแนะนำก็จะเน้นเป็นพวกอาวุธปืนตรงนี้ครับ อัพเกรดอาวุธปืนแล้วก็เงินเพราะใช้เยอะมาก ซึ่งแนะนำให้กดตรงนี้นะฮะ มันจะเป็น doll ที่แบบได้ค่าแบบเยอะๆนะครับ ซึ่งในการลง Dispatch ก็ต้องใส่ doll ทั้งหมด 2 คนนะ ไม่งั้นมันไม่สามารถที่จะลง Dispatch ได้นะครับ ทีนี้ในหน้า Dispatch เนี่ยก็จะมีการอัพฐานด้วยครับ ดูทางซ้ายล่างตรงนี้ นี่การอัพฐานตรงนี้ครับ มันจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นทั้งหมดเลย แต่มันมีเงื่อนไขอยู่นะ ไม่ใช่แค่จะใช้ไอตัวอุปกรณ์ตัวนี้เท่านั้นนะครับ มันต้องใช้แต้มความสัมพันธ์ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมว่าผมขาดอีก 10 แต้มนะครับ มันอัพไม่ได้ แต้มความสัมพันธ์ได้จากไหนครับ ก็คือได้จากการที่เราให้ของขวัญ ของดอของเราเนี่ยแหละ เนี่ย เราก็ต้องให้ของขวัญตรงนี้ไปครับ ก็จะได้แต้ม ความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็พอแต้มเต็มแล้วต้องมากดตรงนี้ด้วยนะ อันนี้อัพไม่ได้นะครับ เงินไอตัวใบอัพอาวุธไม่พอครับผม ผมลองเปลี่ยน เป็นตัวอื่นดู นี่ อันนี้พอแล้ว อัพขั้นครับ เป็นความสัมพันธ์ระดับที่2ก็น้องดอก็จะได้ความสามารถเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ stat แล้วก็นี่เห็นไหมเข้าความสัมพันธ์ได้แล้วนะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้แล้ว นี่อัพปุ๊บโอ้โหเห็นไหม ได้อะไรมาเต็มเลยนะครับ ก็ทำให้ ID เราเก่งขึ้น ครับถัดมาก็จะมีอันนี้ครับ Dispatch Revenue นี้ อันนี้จะเป็นเหมือน Stamina ครับ ถ้ามันล้นมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงเนี้ย เหมือนกับการเอาของไปแลกครับ เทรดกัน นะ แล้วก็ อันนี้เอาพวกของพวกนี้ครับ เทรดเป็นเหรียญครับ เหรียญอันนี้ Wishing Coin เนี่ย เอาไว้ทำอะไรครับ ดูซ้ายล่างตรงนี้ Wishing Coin ก็คือ การที่เราจะไปกดสุ่มตรงนี้นะ ได้วีคหนึ่งเนี่ย100 ครั้งด้วยกันนะครับ ของที่ได้ก็ตามนี้เลย ก็ถ้าเกิดเรามีทรัพยากรเพียงพอนะครับ ก็ควรจะมาแลกเหรียญแล้วก็มาสุ่มให้ครบ 100 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ของได้ตามนี้เลยได้ตัวละคร ระดับ S ด้วยนะครับ ก็แนะนำแต่ว่าช่วงแรกๆ เพื่อนๆอาจจะเอาของมาเทรดไม่ไหวนะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะใช้เยอะมากๆนะครับ ถัดมาเหลือสุดท้ายครับ Dispatch Shop ตรงนี้ก็เป็นร้านครับ เมื่อกี้ต้องสังเกตว่าในการลง Dispatch จะมี Dispatch Record อยู่ใช่ไหมฮะ เอา Dispatch Record นี่แหละมาแลกของในร้านนี้ ของที่จำเป็นนะครับ นี่กาชาครับ ตั๋วเปิดกาชาตรงนี้ฮะ แลกได้ อันเดียวนะครับ ต่อสัปดาห์ด้วยกัน นะ ส่วนพวก dungeon รายวันนะครับ ดูตรงนี้นะ นี่กดเข้าไปครับ มันจะมี Supply Mission ตรงนี้ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นด่านฟาร์ม นะ อันนี้เป็นด่านฟาร์มพวก อัปเกรดตัวละครของเรานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นด่านฟาร์มอัปเกรดอาวุธของเรา แล้วก็อนาคตเนี่ยมันก็จะมีด่านฟาร์มอื่นๆเพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้ยังปลดล็อกไม่ได้ในดีผม แล้วก็นอกจากด่านฟาร์มรายวันเนี่ยจะมี Combat Simulation นะ นี่ก็เป็นด่าน ลงไปนะครับ แล้วก็อัพ ผ่านด่านเพื่อเอาของมาอัปเกรดตัวละครเรานั่นแหละ แล้วก็อนาคต ถ้าเลเวลเราเยอะๆครับจะมีพวก boss fight บอสกิลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย ก็รอปลด เลเวลอยู่ตรงนี้ ถัดมาอย่างสุดท้ายนะครับ เป็นในเรื่องของร้านค้านะ ก็ในเซิร์ฟ beta ตอนนี้นะครับ จะมีร้านค้าเท่านี้นะครับ อันนี้เอา ตัวเพชรไปแลกนะครับ ตัวเปิดกาชานะ แล้วก็อันนี้เป็นเศษเกลือครับที่เราเปิดกาชามาได้ครับ ก็สามารถแลกตั๋วเปิดกาชาได้เช่นกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นเศษเกลือที่เราได้อาวุธมานะฮะ ก็สามารถสะสมแล้วก็เอามาแลกอาวุธสีทองได้เลยนะ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวเกม Girl Frontline ภาคที่ 2 นะ ก็เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ สาวน่ารัก แล้วก็เป็นเกม Simulation RPG ที่สนุกเลยทีเดียวนะ ก็ไว้พบกันนะครับใน การเปิดเซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการนะฮะ ก็ทางช่องเราเล่นแน่ๆครับเกมนี้ครับ พวก Simulation RPG ผมชอบอยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย